สวัสดีเย็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม เย็นนี้ก็จัดสักหน่อยครับ เนื่องจากสภาพอากาศช่วงนี้เย็นมากครับผม ตอนนี้ก็อุณหภูมิน่าจะอยู่ประมาณสัก สิบห้า สิบหก องศานะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ปั่นขาลงนะครับ หลังพระตำหนักดอยตุงนะครับ ออกจากงานสีสันมานะครับ ช่วงที่อยู่ในงานสีสันก็ไม่สามารถที่จะปั่นได้นะครับ ต้องใช้การจูงจักรยานนะครับ เพื่อความปลอดภัยของคนที่เข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็ของนักปั่นเองนะครับ ผมก็ต้องปฏิบัติตามกฎนะครับ ตอนนี้คือออกมาจากนอกบริเวณที่จัดงานนะครับ พื้นที่ที่จัดงานก็เส้นข้างหลังพระตำหนักดอยตุงนะครับ ที่จะมุ่งหน้าสายเก่านะครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังไหลลงเนินยาวๆนะครับกำลังจะผ่านนะครับ ตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็นบริเวณที่จะให้เป็นลานจอดรถนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมงานสีสันดอยตุงนะครับ ก็จะมีลานขวามือนี้ครับ จะมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีรถรับส่งฟรีนะครับผม ส่วนซ้ายมือเราตรงนี้ก็จะเป็นกองรักษาการนะครับ หรือตรงที่เราเรียกในพื้นที่ว่าทหารยืนตรงนะครับผม เขาเรียกว่ากองรักษาการนะครับ ผ่านนะครับ ผ่านหน้ากองรักษาการนะครับ แล้วก็เราก็จะไหลลงเนินนะครับ แล้วก็จะมีเนินข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราจะเข้าโค้งลงเนินนะครับ แล้วก็จะเป็นเนินที่ส่งให้เราขึ้นขึ้นเนินอีกทีหนึ่งนะครับผม ไหลลงเนินยาวๆไปนิดนึงนะครับ แล้วก็จะเป็นการขึ้นเนินระยะสั้นๆนะครับ ขวามือเราตรงแยกตรงนี้ก็จะเข้าตรงลานฮอนะครับ ตรงนี้ถ้าเรามองไปทางซ้ายก็จะเห็นวิวนะครับ ถ้าช่วงค่ำๆก็จะมีดาวบนดินสวยงามนะครับ บริเวณซ้ายมือเราตรงไหลทางเนี่ยครับ ที่ที่ไหลทางชำรุดนะครับ ผมต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ก็แอบขวานิดนึงนะครับผมเพื่อหลีกเลี่ยงความปลอดภัยนะครับผมเพื่อความปลอดภัยที่เราใช้รถใช้ถนนนะครับ แต่ก็ต้องมองรถฝั่งขวาด้วยนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นการไหลยาวๆแล้วครับช่วงนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับผม ช่วงเช้าๆก็อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สิบ องศา สิบเอ็ด องศา สิบสาม องศานะครับ ช่วงบ่ายๆก็ประมาณ สิบห้า สิบหก องศานะครับ ช่วงค่ำๆก็ประมาณ สิบแปด สิบเก้า องศานะครับผม เช้าๆก็จะเย็นหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะไหลยาวๆนะครับผม ต้อง คอยแตะเบรกไปด้วยนะครับโอ้ช่วงหน้าหนาวนี่เอาการเหมือนกันนะครับแตกต่างจากช่วงหน้าฝนนะครับ แต่ช่วงหน้าหนาวเวลาเราลงเขา การที่เราจะจับเบรกนะครับแตะเบรก แช่นานๆนี่ นิ้วเราจะรู้สึกตึงๆนะครับเราจะรู้สึกปวดนะครับเพราะว่า ความเย็นที่กระทบจาก ข้างนอกแล้วก็มาโดนร่างกายของเราหรือมาโดนนิ้วของเรานะครับผิวหนังเราเนี่ยทำให้รู้สึกตึงแล้วรู้สึกชานะครับต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับผม ตรงนี้เราก็จะผ่านกรมทางหลวงนะครับ ชนบทนะครับกรมทางหลวงชนบทถ้าเราเลี้ยวขวาตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านขาแหย่งพัฒนานะครับผม ตอนนี้เราก็ไหลกันยาวๆแล้วครับ แล้วก็จะมีเนินขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเนินซึมเล็กๆน้อยๆเราก็เร่งส่งหน่อยครับผม ซอยขาไปครับ ช่วงนี้ก็ อากาศนี่ต้องว่าดีจริงๆครับนี่เลี้ยวขวาไปตรงนี้ก็สพอแม่ฟ้าหลวงนะครับอบตแม่ฟ้าหลวงและที่ทำการอำเภอแม่ฟ้าหลวงก็แยกตรงขวามือนะครับตอนนี้เรากำลังไหล ลงยาวๆนะครับตรงนี้ความชันไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาจะเรียกว่าสายเก่านะครับผมสายเก่า ป่าคานะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะไหลลงยาวๆตรงเนินต้นไม้ใหญ่นะครับตรงป่าคานะครับผม ช่วงนี้ก็ปั่นยังได้อยู่นะครับลงได้สบายนะครับแต่ถ้าช่วงหน้าฝนนี่ควรหลีกเลี่ยงนะครับถ้าหน้าฝนเราลงเร็วๆแบบนี้ไม่ได้นะครับอันตรายมากนะครับเบรกไม่อยู่แน่นอนครับ โอกาสที่ล้อหลังจะแซงล้อหน้าได้ มี โอกาสเป็นไปได้มากนะครับแม้แต่รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์นะครับ ขาขึ้นยังล้อฟรีนะครับขาลงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตอนนี้เราก็ลงที่ความเร็วประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ใช้ความชำนาญในเส้นทางนะครับ เดี๋ยวข้างหน้านี้ที่เราจะเห็นก็จะเป็นหมู่บ้านป่าคานะครับเป็นหมู่บ้านอาคานะครับเป็นพี่น้องอาคา วันนี้ก็ตรงเป็นวันคริสต์มาสนะครับ ก็หลายหมู่บ้านก็จัดกิจกรรมคริสต์มาสเหมือนกันนะครับผม ส่วนผมก็พอมีเวลาได้ออกกำลังกายบ้างครับโอ้โหอากาศเย็นๆแบบนี้ไม่ได้ออกมาหลายวันครับรู้สึกตึงๆไปทั้งเนื้อทั้งตัวนะครับก็ คว้าจักรยานมาคลายเส้นสักเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ปฏิบัติหน้าที่ช่วงบ่าย นะครับ แล้วก็ช่วงเย็นก็ขอสักหน่อยหนึ่งครับผมรีดเหงื่อสักเล็กน้อยนะครับตอนนี้ก็ไหลยาวๆนะครับเนินพวกนี้ก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับในการที่จะลงเขาชันๆแล้วก็โค้งแบบนี้นะครับ ระบบเบรกต้องดีนะครับถ้าระบบเบรกไม่ดีไม่แนะนำให้ลงเส้นนี้นะครับลงเส้น DOiTung สายใหม่นะครับจะปลอดภัยกว่านะครับ ดูครับร่องรอยถนนจะมีร่องรอยเนี่ยครับ ประมาทไม่ได้นะครับความชันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ธรรมดานะครับชันนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องประคองรถนะครับอยู่ที่ประมาณสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ค่อยๆประคองนะครับลงเร็วไม่ได้นะครับเพราะโค้งค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อันตรายแล้วก็ถนนค่อนข้างแคบนะครับผม ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษยิ่งอากาศเย็นๆแบบนี้นี่ การที่จะเบรกแช่ๆยาวๆแบบนี้รู้สึกว่า นิ้วมือเรานะครับมันจะมีอาการปวดและตึงนะครับเพราะเกิดจากความเย็นจากอุณหภูมิที่กระทบร่างกายนะครับวันนี้เลยจำเป็นต้อง คว้าเสื้อร่มนะครับมาสวมใส่อีกชั้นหนึ่งนะครับอย่างนั้นเอาไม่อยู่แน่นอนครับ ถุงมือคู่เดียวเอาไม่อยู่แน่นอนครับรู้สึกเย็นๆนะครับจากคราบเหงื่อที่ตอนที่เราขึ้นมานะครับตอนขาขึ้นนี่ไม่มีปัญหานะครับขาขึ้นนี่เหงื่อเต็มตัวครับแต่ขาลงนี่สิครับเหงื่อยังไม่ทันแห้งแล้วกระทบกับลม บวกกับอุณหภูมิที่ลดต่ำลงนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมานะครับอุณหภูมิจะอยู่ประมาณสัก สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม องศานะครับก็ถือว่าเย็นนะครับผม แล้วบวกกับที่เราต้อง ปะทะกับลมตรงนี้ด้วยนะครับตอนนี้เราก็จะผ่านสี่แยกปาท่องโก๋นะครับตรงนี้ก็เป็นสี่แยกวัดใจเหมือนกันครับต้องมองซ้ายมองขวานะครับโดยเฉพาะ รถต่างจังหวัดที่เข้ามานะครับอ้าวเห็นไหมครับเห็นไหมครับไปเบรกตรงนั้นแล้วครับ ก็จะชะลอ หรือว่าจะตรงไปนะครับเราก็ต้องรู้แล้วครับถ้าลักษณะอย่างนี้น่าจะเป็นคนนอกพื้นที่แน่นอนครับผมก็ต้องเบี่ยงขวาออกก่อนแล้วกันนะครับ เพราะบางทีตรงสี่แยกวัดใจคือมันลงได้ทั้งสองทางครับถ้าเลี้ยวซ้ายก็คือจะเป็น DOiTung สายเก่า ก็จะชันได้หนึ่งแต่จะใกล้นะครับแต่ที่เราลงมาเส้นนี้คือเขาจะเรียกว่า DOiTung สายใหม่นะครับ เพื่อลดความชันนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ชันนะครับตรงนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับความชันนะครับ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับนี่ก็ที่ไหลลงมานี่ก็ประมาณหกสิบบวกบวกถึงเจ็ดสิบนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสักหกสิบห้านะครับที่ผมปล่อยไหลตรงนี้นะครับ แตะเบรกนิดๆนะครับ อันนี้ทางตรงนะครับนี่เราปล่อยไหลยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็นู่นความเร็วอยู่น่าจะอยู่ที่ประมาณหกสิบเก้านะครับหกสิบแปด หกสิบเก้าเกือบเจ็ดสิบนะครับ เข้าโค้งก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้าไม่มีเสื้อร่มนี่วันนี้ก็หนักเหมือนกันนะครับ อากาศแบบนี้โอ้โหถือว่าเย็นนะครับ เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณสิบห้า สิบหก องศานะครับ รอบเย็นวันนี้นะครับ เย็นใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เห็นแบบนี้นี่โอ้โหรู้สึกได้เลยครับว่า เหงื่อที่ เปียกกับเสื้อเรานะครับ เสื้อปั่นนะครับ ถ้าไม่ได้เสื้อร่มซับอีกตัวหนึ่งนี่ เย็นแน่นอนครับ แต่ที่สัมผัสได้สัมผัสจริงๆคือ ใบหน้านี่แหละครับ แล้วก็นิ้วที่เรากำลัง มือที่เรากำลังจับเบรกอยู่นี่แหละครับ รู้สึกว่ามันตึงกว่าทุกครั้งนะครับ ตึงเป็นพิเศษนะครับ ช่วงถ้าเป็นหน้าปกติช่วงฤดูร้อนก็ไม่ได้มีปัญหาครับ ช่วงนี้ก็ อากาศเย็นๆแบบนี้เวลาลงเขาชันๆนี่ครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ไม่ใช่แตกต่างจากฤดูฝนเหมือนกันนะครับ ฤดูฝนนิ้วอาจจะ ไม่ตึงเท่าไหร่นะครับ แต่ฤดูหนาวนี่ไม่ได้เลยนะครับ มือชานะครับ จากความเย็นที่อุณหภูมิรอบข้างเราเนี่ยครับทำให้การใช้เบรกหรือเราจับอะไรที่แน่นๆนี่รู้สึกปวดขึ้นมาได้ง่ายนะครับ ต้องใช้ทักษะนิดนึงนะครับ แต่ละฤดูก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าเป็นฤดูฝนก็จะไหลยาวๆด้วยความเร็วสูงๆไม่ได้นะครับ อันตรายนะครับ ข้อดีของ ของหน้าหนาวก็ดีไม่คือมันไม่มีฝนนะครับ แต่ว่าสภาพอากาศอุณหภูมิที่มันลดฮวบฮาบนี่บางทีก็ปรับตัวหรือปรับร่างกายเราไม่ทันเหมือนกันครับ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันไปนะครับ สุขภาพดีไม่มีขายก็จริงนะครับ แต่ก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับ เพราะว่าร่างกายเราไม่ใช่เครื่องจักรนะครับ ต้องรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวนะครับ พักผ่อนให้เต็มที่ กินอาหารให้ครบนะครับผม ที่สำคัญก็คือ ดื่มน้ำไปด้วยนะครับ ช่วงนี้ ไม่ใช่ว่าเหงื่อออกน้อยแล้วก็ไม่ดื่มน้ำเลยไม่ได้นะครับ บางที เหงื่อคราบเหงื่อของเรามันอาจจะถูกระเหยไปกับลมนะครับ ซึ่งบางทีร่างกายเราช่วงฤดูหนาวเนี่ยคือเหงื่อมันจะออกน้อยกว่าช่วงฤดูร้อนเป็นเรื่องปกติครับ เพราะร่างกายเราอากาศมันเย็นนะครับ แต่ว่าก็ต้องพยายามจิบน้ำด้วยนะครับ ถ้าปั่นระยะไกลๆนี่ตะคริวจะถามได้นะครับ แต่นี่คือเราปั่นระยะใกล้ๆแถวบ้านนะครับ ไหลลงเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เย็นนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะเลี้ยวเข้าบ้าน แล้วก็รออาบน้ำพักผ่อนนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ